ibis
Bangkok
Bangkok Sukhumvit 4 เปิดประตูมามีกระจกค่ะ <laughs> และสัมภาระของเรา แล้วก็ข้างนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะมีนิโมตามสไตล์ ibis ก็มีของใช้ให้นะคะ ครบปกติ แล้วก็ออกจากห้องน้ำมาก็จะเป็นเตียงเลยค่ะ รอบนี้เรานอนเป็นเตียง twin นะคะ 2 เตียง มีมุมที่หัวเตียงนิดนึง 2 เตียง ทีวีเฮีย
ครับ
ตรงนี้เหมือนจะมีตุ๊กเป็นคล้ายๆแบบที่แขวนผ้าได้ประมาณนึงนะคะ
ใช่
นิดนึง แล้วก็เขามีอันนี้ให้เราด้วย
เออ
อันนี้เอากลับทั้งกระปุกได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้นะ
เหมือนคุ้นๆว่ามีคนถามอยู่
ถามอยู่
นั่นน่ะสิ แล้วก็
เดี๋ยวค่อยไปถามข้างล่าง
<laughs> นี่มันจะฟรีแค่น้ำกับกาแฟนะคะ ส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็คือเสียตังค์ แล้วก็ตู้เย็นด้านล่างเผื่อหิวดึกหิวดึกอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เซฟ ประมาณนี้ค่ะ
วิว
เราได้ห้องชั้น 7 เนาะ
อ่า
ก็ชั้นบนสุด
ใช่ใช่
มันจะเป็นวิวที่จอดรถตึกข้างๆ มันโรงแรมอะไรไม่รู้อะ